สวัสดีครับผมกล้านะครับมาบนรถอีกแล้วครับเพราะว่าผมกำลังจะเดินทาง มาเจอกันแบบเย็นย่ำเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ เดี๋ยวเราได้นับถอยหลังกันเพราะว่าฟุตบอล AFC Champions League นะครับก็จะระเบิดแข้งระเบิดขากันในวันนี้นะครับจะมี BG ปทุม ยูไนเต็ดนะครับที่จะ ระเบิดฟอร์มเก่ง ด้วยการเจอคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับซึ่งก็เป็น หนึ่งเกมที่น่าสนใจมากเพราะว่าหนึ่งเลยชนาธิปสงกระสินนะครับจะได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าการที่เขากลับมาเล่นในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นการ ตัดสินใจที่ถูกนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะมีความเห็นในแบบที่แตกต่างกันออกไปครับแต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องมองเหตุผลกว้างๆนะครับเหตุผลบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้เนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลหลักที่ตัว ชนาธิปเนี่ยเขาเลือกที่จะกลับมาเมืองไทยก็ได้นะครับแต่ถามว่ามันจะเป็น คำตอบทุกอย่างในข้อสอบเลยไหมกับวันนี้เนี่ยที่เจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่นะครับแต่ผมเชื่อว่ามันก็คงจะเห็นภาพอะไรหลายอย่างจากเกมแมตช์นี้กับทุกอย่างที่แฟนบอลเขารอคอยที่จะเห็นนะครับเพราะว่าเฮ้ยเจกลับมาแล้วไงอ่ะ โอเคเจเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่นู่นเล่นญี่ปุ่นมา 6-7 ปีกลับมาเมืองไทยเนี่ยเขาขนาดไหนก็อันนี้ผมก็ ไม่รู้ ที่คนจะคิดนะสุดแต่คนจะคิดแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้มันจะเห็นหลายอย่างนะว่า เจคู่ควรไหมที่ต้องกลับมาหรือว่าเจ กลายเป็นของเหลือไหมที่พวกเขาถีบส่งกลับมาหรือว่า อีกเหตุผลอื่นมากมายแล้วก็ไม่ว่าน้องมันนะครับแล้วก็ไม่วิจารณ์ไม่เข้าข้างใครนะครับก็เป็นเรื่องของเหตุผลที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจในวัย30 ปีของชนาธิปนะครับอ่ะก็ว่าไปตามนั้นนะครับโอเควันนี้นะครับผมจะพูดถึงเกมในตอนกลางคืนดีกว่ามีเยอะเลยอาร์เซนอลเจอกับ เซบีย่านะครับมีบาเยิร์นเจอ FC โคเปนเฮกขออภัยบาเยิร์นเจอถูกไหมนี่เจอ บาเยิร์นเจอกับทางกาลาตาซารายแล้วก็แมนยูเจอโคเปนเฮเกนไอ้เหี้ยมั่วแล้วกูแล้วก็มีอีกเยอะครับจริงๆคืนนี้มันมีเรอัลมาดริดด้วยปะรู้สึกจะเจอกับของแข็งๆเหมือนกันนะมาดริดนะครับเจอบราก้าปะซึ่งมันเตะสนามสวยมากเคยเห็นบรรยากาศตอนที่เขาเล่นบอลโลกบอลยูโรมั้งที่มันเตะกับภูเขาอะเฮ้ยเฟี้ยวศาสตร์อยากไปเลยไม่มีตังค์ <laughs> แล้วก็ยังมีโอ้เยอะอะคืนนี้ UEFA Champions League ครับก็จะมาพูดถึงสิ่งที่มันน่าสนใจน่าทำให้เราเนี่ยยอมนอนดึกเพื่อดูมันนะครับหลายคนที่คิดว่าเฮ้ยมาเชิงเฉพาะกิจหรือเปล่าเป็นแฟนพันทางหรือเปล่าผมเปล่านะครับผมแค่อยากให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นกับการดูฟุตบอลนะครับยอมอดหลับอดนอนเสียเวลาตื่นเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 25 วันพุธเนี่ยเพื่อจะ ทำงานเนี่ยคุณดูบอลดีกว่าบอลมันสร้างความสุขได้ทุกคู่นะครับใครมี beIN Sports ก็ดูให้คุ้มไปดูให้ตาแฉะไปข้างนึงนะครับโอเคก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันครับเตะดึกกับเพื่อนเลยแต่ก็จะพูดถึงมันก่อนนะครับแมนยูเนี่ยเขาจะไปเจอ กับทาง FC โคเปนเฮเกนนะครับซึ่งมันมีกิมมิค หลักๆอยู่2เรื่องเรื่องแรกคือไอ้เจ้าราสมุสฮอยลุนเนาะก็จะเป็นการลงสนามเจอทีมที่มีน้องชายอยู่ในนั้นนะครับเป็นน้องชายฝาแฝดเขาอยู่ในทีมชุดนั้นแหละอยู่กับ FC โคเปนเฮเกนแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเคยเล่นในทีมนี้มาก่อนตอนเริ่มต้นอาชีพ ก่อนจะระเห็จระเหินไปเล่นนู่นไปเล่นนี่มาจบที่สโมสรในอิตาลีอาตาลันตาแล้วก็ปิดฉากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในตอนวัยที่อายุยังน้อยๆอยู่ นะครับนี่คือกิมมิคแรกส่วนกิมมิคที่2ครับถ้าเกิดเกมนี้ไม่มี3คะแนนนะครับย้ำว่าถ้าเกิดไม่มี3คะแนนเลย ยูโรป้าก็ว่ายากอาจจะจบอันดับที่4เลยก็ได้นะครับเพราะว่ามึงแข่ง2เกมมามึงแพ้รวดเลยสัตว์นะครับอ่ะก็เป็น2เรื่องที่น่าดูก็เอาเรื่องแรกก่อนครับการที่ราสมุสฮอยลุนนั้น ได้เจอกับทีมเก่ามีเหตุผลอะไรอื่นไหมก็คงจะแค่ส่วนหนึ่งนะครับหลังจบเกมคงมีการแลกทรงแลกเสื้อกันไปก่อนเริ่มเกมคงมีบรรดาแฟนบอลบางส่วนที่รักฮอยลุนก็คงจะตบมือให้นิดหน่อยมีความรักมอบให้กันราสมุสฮอยลุนเฮ้ยเฮียส้นตีนบางอย่างก็ว่าไปแต่สิ่งที่มันเป็นเหตุผลที่ผมว่าควรจะมองคือที่ผ่านมาราสมุสฮอยลุนเนี่ยลงเล่นในนามสีเสื้อสีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาเนี่ย ยังยิงในลีกไม่ได้เลยครับยิงได้แค่ใน UEFA Champions League แหละเตะมา2เกมยิงแค่3ลูกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะยิง2ลูกเจอ ตุรกีอ่ะแล้วก็ยิงลูกหนึ่งเจอบาเยิร์นป่ะอันนี้ถ้าเกิดผมจำผิดผมขออภัยนะแต่ก็คิดว่าประมาณนี้จำได้ไหมว่า3ลูกคือยิงในแชมเปี้ยนลีกล้วนแต่ไม่ได้ยิงในลีกเลยนะครับก็มันก็จะพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยยังดีพอไหมกับการเป็นสไตรเกอร์ของแมนยูเพราะว่าถ้าผมนับนิ้วนะบรรดาสไตรเกอร์ที่ได้โอกาสลงสนามบ่อยๆเป็นความหวังของแมนยูไล่ย้อนหลังไปมา10ปีเนี่ยทุกคนนั้นมักจะยิงประตูเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลดล็อกความกดดันได้จากการยิงประตูในลีกแต่กลับกันนะครับลาสมุสฮอยลุนเนี่ยอาจจะใช้การเล่นใน UEFA Champions League เป็นการปลดล็อกก็ได้เพื่อจะกลับมาสู่ความที่ตัวเองเล่นได้นะครับก็เดี๋ยวดูว่าคืนนี้เขาจะปลดล็อกแบบไหนเจอทีมที่ไม่แข็งมากด้วยนะครับนั่นแหละนี่คือสิ่งที่ผมพูดถึงในเกมนี้ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็จะเป็น เรื่องของการเก็บ3แต้มแหละโอเคเก็บ3แต้มเกมนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสเข้ารอบเพราะว่าบาเยิร์นแม่งเจอกับกาลาแล้วถ้าพวกเขาชนะอีกเกมนึงเนี่ยก็จะแปลว่าชนะ3เกมรวดแทบลอยลำแล้วนะครับคือโอกาสสูงมากแถมจะกลับมาเล่นในบ้านเกมต่อไปเจอกาลาด้วยเนี่ยโอกาสเข้ารอบมันก็ happy เลยถ้าเกิดว่าชนะเกมนี้และเกมหน้าเนี่ยกลับกันนะครับมันจะมีโอกาสกับแมนยูไหมมันก็อาจจะไม่ได้ตอบผลตอบโจทย์ได้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดแมนยูยังไม่เก็บ3แต้มเนี่ยอย่าหวังว่าจะเอาแต่แค่ไปยูโรป้าเลยดีไม่ดีเป็นแฟนที่รอคอยเฮ้ยดูแดงเดือดเวอร์ชันบอลยุโรปแต่เราไปหาเขาที่ยูโรป้าลีกเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยครับเพราะว่าจบอันดับบ๊วย ดังนั้นเนี่ยเทนฮากเก้าอี้ไม่ติดแน่ๆครับต้องใส่เต็มระบบแน่ๆแม้ว่าจะต้องแข่งขันในนามผู้เป็นผู้มาเยือนบ้างนะครับค่อนข้างจะ เจ็บปวดรวดร้าวอยู่นะครับอ่ะก็ ประมาณนี้คู่แรก คู่ต่อมาครับเป็นเกมของอาร์เซนอลเจอเซบีย่ามีสิ่งที่ น่าสนใจอยู่ 2 เรื่องเหมือนกันครับในมุมผมนะ ถ้าเกิดใครคิดว่าจะดูดึกคู่นี้ครับไม่ได้เป็นแฟนบอลพันทาง ไม่ได้เป็นแฟนบอลเฉพาะกิจนะครับ ข้อแรกคือกาเบรียล2กาเบรียลนะครับ จริงๆอาร์เซนอลมี 3 กาเบรียลคือกาเบรียลมาเกาเยสด้วยแต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นกาเบรียล Brazilian connection นะครับระหว่างกาเบรียลมาติเนลลี่และก็กาเบรียลเคซุสตอนนี้คือมิเกลอาร์เตต้าเขาลองให้เคซุสเนี่ยไปเล่นริมเส้นมากขึ้นถ่างมาเป็นตัวริมเส้น 2 ฝั่งโยกไปบ้างซ้ายบ้าง change side ไปเรื่อย ก็หาโอกาสจบจากนอกกรอบได้บ้างหรือว่าจี้เข้า 18 หลาแล้วยิง ไม่ได้ยืนกลางมุ้งในกรอบเหมือนเดิม ก็ดูจะดีขึ้นหน่อยนึงนะแต่ตัวเคซุสเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้ชอบแบบนี้ ยังชอบเป็น striker มากกว่าชอบเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเป็น center forward มากกว่า แต่ถ้าเกิดกลับกันเคซุสยังต้องยืนในตำแหน่งนี้แล้วมาติเนลลี่กลับมาแล้วเนี่ยมันก็จะต้องดูว่าใครจะเป็นกองหน้าตัวเป้า ที่ผ่านมาบูกาโยซาก้าเขาเจ็บไงการวางตำแหน่งมันก็ยังโอเคยังพอได้อยู่ยังง่ายหน่อย ก็อาจจะได้เห็นว่า ผู้เล่นสำรองอย่างเลอันโดรทรอสซาอาจจะได้ลงก็ได้แล้วมายืนหน้าเป้า เพื่อให้สามประสานเกมรุกเนี่ยฝั่งซ้ายขวาเป็นบราซิล ตรงกลางเป็นเดนมาร์กกับไอโอเดกาดอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ หรือว่าจะเป็น เอาโอเดกาดขึ้นไปหน้าเป้าเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันที่ผมเดานะผมไม่ได้เป็นแฟนนอนผมก็เดาเอานะครับแต่ผมเชื่อว่าความแตกต่างมันจะอยู่ที่2แกเบรียลนี่แหละ คือมาร์ติเนลลี่แล้วก็เคซุสอีกหนึ่งเรื่องครับอาร์เซนอลตอนนี้ ผลงานไม่ค่อยดีนะทำเล่นไปเกมล่าสุดกว่าจะเสมอเชลซีได้ก็เหนื่อยปาดเหงื่อเลยนะครับทำไปเล่นไปว่านักเตะในทีมถามว่าปัญหาเจ็บเยอะไหมโอเค ไม่ค่อยมีใครเจ็บมีหลักๆคือคนที่ซื้อมาใหม่อ่ะคือเยอร์เดนทิมเบอร์เจ็บแต่ก็ทดแทนได้เกมล่าสุดเจอเชลซีเผาเครื่องห้องเครื่องฝั่งซ้ายทะลวงเละเทะเลยไอเจ้าโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกโดนเผาจนต้องเปลี่ยนตัวออกเลยอ่ะต้องเปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงมาเล่นอ่ะไอทาเกฮิโร่โทมิยาสึลงมาเล่นอ่ะแปลว่าซ้ายกำลังเป็นบ่อก็ไม่แน่นะเจอเซบีย่าชั่วโมงนี้เขาก็มีความ aggressive เหมือนกันเกมล่าสุดกับบากับมาดริดเนี่ยก็เห็นแล้วว่าพวกเขา aggressive เบอร์ไหนก็ น่ากลัวเหมือนกันนะเกมนี้กับวิงกับตำแหน่งฝั่งซ้ายมือคือวิงแบ็กฝั่งซ้าย ซินเชนโก้เนี่ยเขาเก่งเรื่องการเล่น invert แต่พอโดนทับถมเยอะๆเนี่ยโดนผู้เล่นที่มีความเร็วมากกว่า 2 คนไปทับเขาเนี่ยมันก็กระดิกตัวยากเหมือนกันนะครับนี่คือ 2 เรื่องที่ผมว่าน่าสนใจกับอาร์เซนอลอ่ะเวลาผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วทิ้งท้ายครับ ขอแถมสักคู่แล้วกันนั่นคือบาเยิร์นมิวนิกเจอกับกาลาตาซาราย ความน่าสนใจ คู่นี้ผมพูดใน 3 ข้อเลยผมแถมจากเดิมแค่ 2 แถมเป็น 3 เลย เต็ม คาราเบลเลยนะครับข้อแรกครับบาเยิร์นกับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนเนี่ย สถิติใน UEFA Champions League ถามว่าเยอะไหมต้องตอบว่ายังไม่เยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยตัวเขากับสเปอร์เนี่ย ก็คือไปถึงฝั่งฝันแล้วแหละเกือบถึงแชมป์และไอ้เหี้ยรอบชิงเสือกแพ้นะครับ มาถึงรอบชิงแล้วไอ้เหี้ยแพ้เฉยแพ้แบบโชคร้ายทุกอย่างมันเป็นนิยายแล้วอะทั้งการกลับมาได้ในเกมเจออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ได้ประตูจากลูคัสมูราอะไรเงี้ยมันมีทุกอย่างพร้อมหมดแต่ตอนชิงไม่ได้แชมป์ เคนก็เลยทวินหาการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันการลงสนามเกมนี้เคนจะมีบทพิสูจน์สำคัญว่าพอเขาเนี่ยมาอยู่ในทรัพยากรที่ดีมากเนี่ยออกสตาร์ท2เกม6แต้มเต็มเนี่ยเขาจะยิงแบบระเบิดเถิดเทิงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันนะฮะใน เรื่องของที่2เนี่ยของบาเยิร์นเนี่ย มันก็ผมว่าผมอยากโฟกัสไปที่ ผู้เล่น แดนกลางนะครับก็โอเคอาจจะไม่ได้นับเลรอยซาเน่อาจจะไม่ได้นับ จามามูเซียล่านะครับอาจจะไม่ได้นับริมเส้นอีกฝั่งหนึ่งคือคิงส์เลย์โคมันเนี่ยผมว่าจริงกองกลางบาเยิร์นเนี่ยลงตัวมากนะครับไม่รู้ว่าการจัดระบบการเล่นของไอ้เจ้าโทมัสทูเคิลเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนแต่ผมเชื่อว่าน่าจะสนุกแน่กับผู้เล่นแดนกลางของบาเยิร์นที่มีความหลากหลายในค่อนข้างสูงนะครับ อีกข้อหนึ่งครับไปฝั่งกาลาตาซารายบ้างมาโลอิกาดี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าวิลเฟรดซาฮาพร้อมลงไหมแต่ก็เชื่อว่าคงจะพอมีโอกาสอยู่นะครับก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงครับว่าจะเป็นอย่างไรกับในเคสนี้นะฮะโอเคผมขอประมาณนี้พอคู่นี้ผมไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่แต่เตะเร็วไงก็อยากดูอ่ะเตะเร็วอ่ะ 5 ทุ่มครึ่งอ่ะ 5 ทุ่ม 40อ่ะโอเคมันก็พอได้เสียวอยู่นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ว่ากันไปคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับมาพูดถึง True Bangkok United นะครับจะพบกับ ทีมอย่างคิดฉีหลายคนคิดไปแล้วว่าเฮ้ยถล่มคิดฉีแน่เว้ยจัดเต็มคาราเบลแน่นอนนะครับเจอคิดฉีแต่ ไม่รู้ว่าแท้จริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาว่ากันในเกมวันพรุ่งนี้ครับก็ฝากติดตามไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เหมือนเดิมโอเควันนี้สวัสดีครับ